เรื่องหนึ่งเนี่ยเริ่มต้นในห้องพิจารณาคดีที่ออสเตรเลียเลยนะครับ แต่อีกเรื่องหนึ่งกลับส่งผลกระทบโดยตรงกับอุตสาหกรรมที่ใหญ่มากๆในบ้านเรา สองเรื่องที่ดูเหมือนจะอยู่คนละโลกเนี่ยมันมาเกี่ยวกันได้ยังไง เอาละครับ วันนี้เราจะมาค่อยๆ คลี่คลายให้เห็นภาพทั้งหมดกัน คำถามมันก็คือคำพิพากษาจำคุกที่เกิดขึ้นในออสเตรเลียเมื่อหลายสิบปีก่อนเนี่ย มันมาเกี่ยวอะไรกับนมที่เราดื่มกันทุกวันนี้ หรือแม้แต่อนาคตของเกษตรกรโคนมในเมืองไทยได้ยังไง ฟังดูอาจจะงงๆนะครับ แต่นี่แหละครับคือปมที่เราจะมาแกะรอยไปพร้อม ๆ กัน โอเคครับ นี่คือสิ่งที่เราจะมาไล่เรียงกันดูนะครับ เราจะเริ่มจากตัวบุคคลสำคัญคนหนึ่งก่อน จากนั้นย้อนไปดูคดีดังที่หลายคนอาจจะเคยได้ยิน แล้วก็มาดูที่คุณสมบัติของรัฐมนตรี ซึ่งมันจะไปเชื่อมโยงกับการดูแลอุตสาหกรรมนม แน่นอนว่าเราจะพูดถึงเรื่องเงินเงินทองทอง และความท้าทายในวงการนี้ด้วย และสุดท้ายครับเราจะปิดท้ายด้วยคำถามใหญ่ๆ เกี่ยวกับเรื่องธรรมาภิบาลกัน เอาละครับ เพื่อให้เข้าใจเรื่องราวทั้งหมด เราต้องเริ่มจากการทำความรู้จักกับบุคคลที่เป็นศูนย์กลางของเรื่องนี้กันก่อนเลย ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า ชื่อนี้หลายคนคงคุ้นเคยกันดีนะครับ คือต้องบอกว่าท่านไม่ได้เป็นแค่นักการเมืองธรรมดาธรรมดานะครับ แต่เป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญมากๆในรัฐบาลเลยทีเดียว ไหนจะตำแหน่งรองนายก และที่สำคัญมากๆเลยก็คือตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ซึ่งมีอำนาจกำหนดทิศทางชีวิตของเกษตรกรเป็นล้านๆคนเลยนะครับ แถมประวัติทางการเมืองก็ถือว่าโชกโชนมาก ผ่านมาแล้วหลายพรรคใหญ่ๆ ซึ่งก็สะท้อนให้เห็นถึงเครือข่ายและอิทธิพลที่ไม่ธรรมดาเลยจริง ๆ ทีนี้เราจะย้อนอดีตกลับไปดูจุดเริ่มต้นของข้อกังขาที่เหมือนเป็นเงาตามตัว ตามเส้นทางการเมืองของท่านมาโดยตลอดนะครับ ใช่แล้วครับ เรากำลังจะพูดถึงคดีความที่ประเทศออสเตรเลีย ผมเชื่อว่าหลายคนต้องเคยได้ยินวลีนี้แน่นอน มันคือแป้ง โอ้โห ดังไปทั่วประเทศเลยนะครับ นี่คือคำชี้แจงของร้อยเอกธรรมนัสตอนที่ท่านตอบกระทู้ในสภา เกี่ยวกับคดีที่ออสเตรเลีย ใจความสำคัญก็คือ ท่านยืนยันว่าสารที่เจอในตอนนั้นเนี่ยไม่ใช่เฮโรอีนนะ แต่มันคือแป้ง แล้วท่านก็แค่ไปอยู่ในเหตุการณ์เฉยๆ โดยที่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วย แต่เรื่องมันไม่ได้จบแค่นั้นนะสิครับ เพราะว่าบันทึกจากศาลที่ออสเตรเลีย ที่สื่ออย่าง The Sydney Morning Herald เอามาเปิดเผยเนี่ย มันกลับเล่าเรื่องราวที่ต่างออกไปแบบคนละม้วนเลย ข้อหาที่บันทึกไว้จริง ๆ ไม่ใช่เรื่องแป้งครับ แต่เป็นสมคบคิดเพื่อนำเข้าเฮโรอีน และบทลงโทษก็คือจำคุก 4 ปี ถ้าเรามาไล่เรียงลำดับเหตุการณ์ดูนะครับ จะเห็นเลยว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ข้อกล่าวหาลอยๆ แต่มันเป็นกระบวนการทางกฎหมายที่เกิดขึ้นจริงในต่างประเทศ มีตั้งแต่การถูกจับกุม การขึ้นศาลพิจารณาคดี การตัดสินว่ามีความผิดจริง จนไปถึงการรับโทษจำคุก และสุดท้าย พอพ้นโทษออกมาก็ถูกเนรเทศออกจากออสเตรเลียเลย ซึ่งถือว่าเป็นมาตรการที่เด็ดขาดมาก โอเค พอมีเรื่องราวในอดีตแบบนี้ มันก็เลยเกิดคำถามสำคัญขึ้นมาในปัจจุบันสิครับว่า เอ๊ะ แล้วคนที่มีประวัติแบบนี้จะยังสามารถดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีในประเทศไทยได้อยู่หรือเปล่า คุณสมบัติจะขัดกับกฎหมายไหม ซึ่งแน่นอนครับ เรื่องใหญ่ขนาดนี้ก็ต้องไปจบที่การวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ และนี่ครับคือคำวินิจฉัยที่ออกมา ศาลรัฐธรรมนูญท่านตีความแบบนี้ครับว่า เนื่องจากในรัฐธรรมนูญของไทยเนี่ยไม่ได้เขียนเอาไว้ชัดๆ ว่าคำพิพากษาของศาลในต่างประเทศ ถือเป็นลักษณะต้องห้าม ดังนั้นจึงไม่ถือว่าทำให้ขาดคุณสมบัติการเป็นรัฐมนตรี ถ้าจะให้พูดแบบเข้าใจง่าย ๆ เลยก็คือ มันเป็นเหมือนช่องว่างทางกฎหมายนั่นเองครับ เอาละครับ พักเรื่องกฎหมายที่อาจจะซับซ้อนไว้ตรงนั้นก่อน ทีนี้เรามาเปลี่ยนมุมมองมาดูเรื่องปากท้องกันบ้างดีกว่า เพราะในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรเนี่ย ท่านมีอำนาจโดยตรงเลยนะครับ ในการกำกับดูแลอุตสาหกรรมที่สำคัญมากๆ นั่นก็คืออุตสาหกรรมโคนมของไทยเรานี่เอง ถ้าจะให้เห็นภาพง่ายๆนะครับ โครงสร้างอุตสาหกรรมนมของไทยเราเนี่ยมันแบ่งได้เป็น 3 ส่วนหลักๆ คือต้นน้ำ อันนี้ก็คือพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนม ต่อมาคือกลางน้ำ ก็คือพวกโรงงานที่รับน้ำนมดิบไปแปรรูป และสุดท้ายปลายน้ำก็คือการตลาด การขาย จนมาถึงมือเราๆท่านๆ ที่เป็นผู้บริโภคนี่แหละครับ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ทุกๆ ขั้นตอนในห่วงโซ่นี้ ตั้งแต่ราคาอาหารสัตว์ของเกษตรกร ไปจนถึงราคารับซื้อน้ำนมหน้าฟาร์ม ล้วนได้รับผลกระทบโดยตรงจากนโยบายของกระทรวงเกษตรทั้งสิ้น ทีนี้เราลองมาเจาะลึกกันอีกนิดหนึ่งดีกว่าครับว่า ไอ้อุตสาหกรรมที่ว่าเนี่ยมันใหญ่ขนาดไหน แล้วตอนนี้กำลังเจอปัญหาหรือความท้าทายอะไรอยู่บ้าง ดูตัวเลขนี้สิครับ หลายหมื่นล้านบาท นี่คือมูลค่าตลาดของผลิตภัณฑ์นมพร้อมดื่มในประเทศไทย ต่อปีนะครับ ย้ำว่าต่อปี ตัวเลขนี้มันบอกเราชัดเจนเลยว่า อุตสาหกรรมนี้มันใหญ่ และมีความสำคัญต่อเศรษฐกิจของประเทศมากขนาดไหน แต่ถึงแม้ตลาดจะใหญ่ขนาดนี้นะครับ มันมีตัวเลขอีกตัวหนึ่งที่น่าคิดมากๆนะนั่นก็คืออัตราการบริโภคนมของคนไทย เฉลี่ยแล้วเนี่ย คนไทยดื่มนมแค่ประมาณ 18 ลิตรต่อคนต่อปีเท่านั้นเอง ซึ่งถ้าเทียบกับค่าเฉลี่ยของทั่วโลกแล้วเนี่ย ถือว่าน้อยกว่ากันแบบน่าตกใจเลยนะครับ นี่คือโจทย์ใหญ่ที่รอคนมาแก้เลย เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องโอกาสในการเติบโตของอุตสาหกรรมนะ แต่มันเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของคนในชาติด้วย ภาพรวมของอุตสาหกรรมนมไทยในตอนนี้ มันเลยเหมือนกับว่า ยืนอยู่บนทางสองแพร่งเลยครับ ด้านหนึ่งเนี่ยคือโอกาสที่ยังเปิดกว้างมากๆ ไม่ว่าจะเรื่องการพัฒนาสินค้าให้มีมูลค่าเพิ่ม หรือการส่งออกไปขายประเทศเพื่อนบ้าน แต่อีกด้านหนึ่งก็เจอกับความท้าทายที่หนักหน่วงเหมือนกัน ทั้งต้นทุนอาหารสัตว์ ค่าพลังงานที่แพงขึ้น เจอกับสินค้านำเข้าที่เข้ามาแข่ง แถมผลผลิตน้ำนมต่อวัวหนึ่งตัวของเราก็ยังไม่สูงเท่าไหร่ ซึ่งสมการที่มันซับซ้อนแบบนี้แหละครับ ที่อยู่ในมือของผู้กำหนดนโยบาย ว่าจะพามันไปทางไหน พอเราไล่เรียงมาถึงตรงนี้ น่าจะเริ่มเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่า เส้นเรื่องทั้งหมดมันมาบรรจบกันได้ยังไง จากเรื่องของนักการเมืองคนหนึ่งไปสู่เรื่องช่องว่างทางกฎหมาย และสุดท้ายมันมาลงเอยที่ชะตากรรมของอุตสาหกรรมที่สำคัญมากๆของประเทศ และนี่อาจจะเป็นหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดเลยก็ว่าได้ครับ คืออนาคตของอุตสาหกรรมนมที่มีมูลค่าหลายหมื่นล้าน รวมถึงปากท้องของพี่น้องเกษตรกรอีกจำนวนมหาศาล ตอนนี้มันถูกฝากไว้ในมือของรัฐมนตรี ที่ผ่านการรับรองคุณสมบัติมาได้ด้วยสิ่งที่หลายๆ คนมองว่าเป็นช่องว่างทางกฎหมาย มันเลยนำมาสู่คำถามสุดท้าย ที่อยากจะทิ้งไว้ให้เราทุกคนได้กลับไปขบคิดกันต่อนะครับว่า ในวันที่ตัวบทกฎหมายกับความคาดหวัง หรือมาตรฐานทางจริยธรรมของสังคม มันอาจจะไม่ได้เดินไปในทิศทางเดียวกัน แล้วใครกันล่ะครับ ที่จะต้องเป็นผู้รับผิดชอบในการเชื่อมช่องว่างที่ว่านี้